คันได้ตกก็ตกนำครับพี่น้องครับ ฝน มื้อคืนก็ตก ตื่นขึ้นมาอีกก็ยังรินปอกปอกเตรียมสิตกอีกอยู่ ดอกแก้วกะมาโพดงามแท้เนาะ มื้อคืนนี้มีพี่น้องถามว่าอยากได้ดอกแก้วครับ แล้วกะปลูกจั่งใด ดอกแก้วตัวนี้อาจารย์คมนะครับ ซื้อเบี้ยมาปลูกนะครับ เขามาปลูกคือเขาปลูกต้นไม้ธรรมดาพี่น้องครับ ค่อยรดน้ำพรวนดิน บ่โดนครับ มันก็เกิดนะครับ จั่งพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับ ดอกแก้ว ผุดมืดครึ้มไหม้แล้วครับ คันฝนตกแฮงๆ มันก็โลนถิ่มหมดแล้วนี่ แต่ตอนนี้กำลังงามครับ กำลังงาม หอมหลายครับ หอมดอกแก้ว ดอกแก้วเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งครับ ที่สร้างมาหลายครั้ง หลายหนแล้วครับ สร้างมาเพราะความหอมมันนี่แหละนะครับ ดอกแก้วพี่น้องครับ คนหนุ่มคนสาว เป็นตาเจ็บฝากกันอยู่นะครับ แต่ว่าเฒ่าแล้วนี่กะ <laughs> บ่เป็นท่าละ เห็นแต่ในหนังเขาเจ้าเก็บทัดหูให้กันนะครับ อันนี้บ่กล้าเจ็บทัดหูให้แม่บ้านดอก ย้านฟ้าลงใส่ <laughs> ดอกแก้วครับพี่น้อง ตกมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิดีกะดีฝน เฮ้ย ห้าหกมื้อติดกันแล้ว ซื้อเลขกะบ่ถืก ไคอยู่ ฝนตกมาเย็นให้ชุ่มให้ฉ่ำอยู่ <laughs> ซื้อเลขเจ้วะพี่น้อง อยากอาบน้ำฝนเด้อ แต่ว่าย้านโควิด ย้านโควิด เย็นดีไปยังบักเป็ดโต ฝนตกเซาใหม่พี่น้อง ดอกแก้วบานหลาย งามหลายครับ งามแท้เนาะ ดอกแก้วเนาะ ผู้ใดอยากได้ไปปลูกก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย งามหลาย ถ้าเบิ่งคลิปนี้พี่น้องครับ สิคอมเมนต์ได้จักหน่อยบ่นะครับ ลงคลิปเรื่องจอกหลอกแจกแหลก คอมเมนต์ได้คนเดียวตอบบ่ทันซ้ำ คุณนกเกษราพรนะครับ จักจังไดเนาะ โอ้ยเนาะ ช่องข่อยนี่เนาะ มาโพดมาโพดแท้เนาะ มายากแท้เนาะ ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ ถ่ายทดลองว่าสิคอมเมนต์ได้บ่ซื่อๆ คลิปนี้ครับ ถ่ายดอกแก้วพี่น้องเบิ่งตอนฝนตกเซาใหม่แล้วก็ยามมื้อแลงครับ